ด่วนเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ แกะกันไปแล้วนะครับ ระหว่างนะครับแบงค์บาทก็ได้มาแล้วนะครับ2แหนบนะครับ แล้วก็มาแกะกันอีกนะครับ แบงค์บาทจะเป็นตัวท็อปของที่ร้านเลยนะครับ ลูกค้าจะส่งมาขายกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลูกค้าก็จะซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้มาลุ้นกันว่ากล่องต่อไปที่ระวังแตกนะครับ ข้างในจะเป็นอะไรนะครับ ข้างในนะครับจะเป็นอะไรนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ พร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจแบงค์บาท 18,000 บาทก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับลุ้นกันสุดๆเลยนะครับว่านะครับนี่คืออะไรนะครับมาดูกันสิครับโอ้ยใช่แน่ๆครับใช่แน่ๆครับ แบงค์ร้อยช้างแดงครับเพื่อนๆแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ40,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ40,000 บาท100ใบเรียงเลขนะครับ40,000 บาท เพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับก็ทักกันมาได้เลยนะครับ40,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจแบงค์บาท 18,000 บาทก็ทักกันมาได้นะครับ เดี๋ยวกล่องต่อไปนะครับ มาดูกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วมาดูกันเลยนะครับ กล่องถัดไปคืออะไรครับ